กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามนะครับ WakeUpThailand ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ภาพที่เห็นนั่นคือเขาเรียกสมุนไพรหอมนะฮะเป็นสินค้าตัวใหม่ของทาง Voice ที วี ของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเราใช้ชื่อว่า Voice Herbal Refreshment นะฮะแค่ได้กลิ่นก็ติดใจนะครับคุณผู้ชม กระปุกเล็กๆแบบนี้เนี่ยอย่าได้ดมเชียว ดมปุ๊บติดใจ พกเอาออกไม่ได้
เห็นว่าอยู่นาน
ไหนอ่า
เนื่องจากเป็นสินค้าใหม่เราก็ยังไม่เคยทดสอบว่ามันอยู่นานขนาดไหนแต่เขาบอกว่าอยู่นาน
ครับอ่า สมุนไพรตัวนี้ อ๋อ
ก็กลิ่นเหมือนกลิ่นแล้วทำให้สดชื่นอ่ะเหมือนส้มโอมือ
นะ อ่าอ่าโอเค
อ่าเหมือนส้มโอมือ
แต่ว่าผมชอบแพคเกจจิ้งเขาอะดิ นะพี่ชูมันมันแล้วมันเบามาก
ครับ ก็แปลกแตกต่าง
ครับ
เบา
ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ รับรองว่าดมเมื่อไหร่ก็ติดใจเมื่อนั้นเนี่ยนะฮะรู้สึกสดชื่นนะครับคุณผู้ชม อ่ะนะครับนี่เป็นสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับถ้าสนใจลองติดต่อเข้ามาได้แล้วสั่งซื้อเข้ามานะครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับ เอ่อเมื่อพูดถึงเรื่องของศึกเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับเรามามองที่มุมของพรรคเพื่อไทยวันนี้เขามีแถลงนะฮะพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวประจำวันอังคารเรื่องแปดปีแห่งความเสื่อมถอยพรรคเพื่อไทยอนาคตที่สดใสของประเทศนะครับ เอ่อคุณพิชัยนฤตพันธ์เองเนี่ยได้ ออกมาแสดงความยินดีคุณชัชชาติใช่ไหมฮะ
มากับคุณจิราพร ครับแล้วก็
ร่วมกับคุณจิราพรสินธุไพร นะครับซึ่งซึ่งคุณคุณพิชัยเองเนี่ยก็แสดงความยินดีกับคุณชัชชาติที่ชนะแลนด์สไลด์แล้วก็ส่งแล้วก็คาดว่าเพื่อไทยเนี่ยจะชนะอย่างแลนด์สไลด์เช่นเดียวกันนะครับขณะที่คุณจิราพรเนี่ยก็ออกมาบอกว่าตลอดแปดปีที่ผ่านมารัฐประหารสะท้อนออกมาแล้วว่าไม่ใช่ทางออกของประเทศนะครับเผลอๆกับสร้างปัญหากับประเทศมากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของคุณพิชัยและคุณจิราพรกันฮะ
ฮะ
นอกจากเรื่อง เอ่อเศรษฐกิจแล้วเรื่องสังคมก็มีปัญหาไม่ต่างกัน คนรุ่นใหม่หมดหวังนะครับ ออกมาประท้วงก็ถูกจับถูกทำร้ายถูกดำเนินคดี คนจำนวนมากเป็นล้านๆคนอยากย้ายประเทศอยู่ อันนี้คือสะท้อนความเป็นจริงว่า ความหมดหวังของประเทศมันเริ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะเดียวกับการเมืองเราย้อนยุคไปสามสิบปีนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับนี่คืออีกรีวิวสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกไว้แต่แรกเลยตอนเลือกตั้งเสร็จ ว่าเรากลับไปย้อนยุคสามสิบปีมีสองร้อยห้าสิบสวโหวตนายกมีพรรคเล็กพรรคน้อยแทนที่จะต้องการเห็น พรรคการเมืองที่เข้มแข็งในโลกเนี่ยทุกคนก็อยากเห็นพรรคการเมืองใหญ่ๆแข็งเข้มแข็งนี่ส่งเสริมให้เกิดพรรคเล็กพรรคน้อยเต็มไปหมด อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็มีข่าวข่าวการแจกกล้วยกันตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่เป็น แปดปีนะครับแปดปีทุกอย่างเสื่อมถอยทุกอย่างทำเละหมดเพื่ออะไรเพื่อรักษาอำนาจของผู้นำอยู่คนเดียวนะ
ดังนั้นค่ะดิฉันต้องเรียนว่าทางที่ดีที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรเลิกที่จะพยายามกระเสือกกระสนที่จะอยู่ในอำนาจให้นานที่สุดเพื่อให้ได้นั่งเป็นประธานเอเปกหวังจะกอบกู้ภาพลักษณ์ของตัวเองคืนแต่ถ้ารู้ว่า มือไม่ถึงก็ควรจะสละอำนาจและให้รัฐบาลที่มาจากประชาชนได้เข้ามาบริหารประเทศ ที่สำคัญที่สุดค่ะดิฉันต้องขอเรียกร้องให้คณะทหารเลิกยุ่งการเมืองขอให้พรรคการเมืองที่สนับสนุนการทำรัฐประหารและสืบทอดอำนาจรวมถึงกลุ่มแนวร่วมที่เคยสนับสนุนให้ยุติแนวทางการสนับสนุนการแก้ปัญหาประเทศโดยการทำรัฐประหารและให้สนับสนุนให้ประเทศค่ะกลับสู่ครรลองของระบอบประชาธิปไตยซึ่งจะเป็นทางออกจากวิกฤตของประเทศที่ดีที่สุดค่ะ
ครับจริงๆจะมีประเด็นหนึ่งที่คุณจิรพรเนี่ยแสดงความกังวลนะฮะคือเรื่องของเวทีเอเปกในรอบ ยี่สิบ ปีที่จะจัดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะคุณจิรพรเนี่ยระบุว่าสิ่งที่กังวลคือกลัวว่ากลายเป็นประเทศมหาอำนาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะแล้วมาแย่งพื้นที่ที่ประเทศอื่นๆจะมาพูดคุยตกลงร่วมกันทางด้านของเศรษฐกิจ ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วคุณจิรพรบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยเขาจะต้องมีการแถลงการร่วมกันด้านเศรษฐกิจการค้าตามธรรมเนียมปฏิบัติได้แต่ก็เกรงว่าถ้าประเทศมหาอำนาจอื่นๆจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้พูดคุยทำให้ในที่สุดแล้วประเด็นเศรษฐกิจอาจจะไม่แทบไม่ได้แตะแล้วไม่สามารถนำไปสู่ข้อตกลงร่วมกันได้
มันก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วเนี่ยฮะเพราะว่าเอเปกที่ผ่านมามันก็บอยคอตกันไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะในการประชุมระดับตัวแทนที่การค้าที่ผ่านมาเนี่ยก็
อืม
บอยคอตเนื่องมาจากการเมืองสงการสงครามในระดับประเทศในระดับโลกใช่ไหมมันก็
ครับ
งานเอเปกก็เป็นความท้าทายแหละว่าในประชุมสุดยอดเนี่ยคุณจะได้ผู้นำ ครบทุกประเทศเปล่า
อ่าอ่า
ผมว่ายากเหมือนกัน
อัน
ยากเหมือนกัน
ณวันนี้
นี้อันนี้อันนี้มันอยู่ที่ตัวมันอยู่ที่หนึ่งสถานการณ์บ้านเมืองสองมันอยู่ที่ตัวผู้นำ
มันไม่มันอยู่ที่บารมีของเจ้าภาพด้วย
อ่าอยู่ที่ตัวผู้นำของเจ้าภาพ
ฮะ
อ่านะครับก็ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจิรพรแสดงความเป็นห่วงใยเนี่ยนะครับ พี่ถึกเออมันมีข่าวหนึ่งอันนี้ต้องต้องให้โยนให้พี่ถึกกับพี่ชูวัฒน์หน่อยนะ
เดี๋ยวไหนๆก็พูดแล้วมันเป็นแปดปีใช่ไหมคุณพิธาด้วยฮะคุณพิธาก็โพสต์ความเห็นเกี่ยวกับแปดปีรัฐประหารที่ล้มเหลวนะฮะก็บอกว่าแปดปีที่ผ่านมาผลการเลือกตั้งกทมสะท้อนว่าการรัฐประหารคือความล้มเหลวถึงแม้ว่าคณะรัฐประหารจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฉุดรั้งสังคมไทยไม่ให้เดินหน้า
คือ อ๋อครับ ครับ อืมอืม
ทั้งการร่างกติกาที่บิดเบี้ยวการทำลายกลไกประชาธิปไตยและบ่อนทำลายกำลังของภาคประชาชนจากคสช.มาจนถึงรัฐบาลประยุทธ์ที่รวบรวมนักการเมืองที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของประชาธิปไตยมาไว้ด้วยกัน
ฮะ
ความเลวร้ายของรัฐประหารตลอดจนความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลประยุทธ์ทำให้ประเทศไทยถดถอยล้มเหลวและอับอายจนประชาชนไม่อาจฝืนใจเลือกตัวแทนที่เป็นเศษซากจากมรดกรัฐประหารได้อีกต่อไป
อืม
ซึ่งสะท้อนได้จากการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็ธนกรก็
นะฮะ
มาตามเคย ไม่ต้องอ่านมั้ง
โต้ละครับ
ธนกรก็รู้อยู่แล้วว่าจะพูดอะไร
ก็
บอกจะด่วนสรุปผลการเลือกตั้งกทมสะท้อนว่ารัฐประหารล้มเหลว
ใช่
อ๋อเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าพอฟังที่เมื่อกี้พี่ถึกจั่วหัวแล้วผมก็ไปอ่านดูเนี่ยตกลงคุณธนตกธนกรปกป้องรัฐประหารหรือปกป้องประยุทธ์
ใช่ เออนั่นสิ ผมไม่เห็นด้วยรัฐประหารอยู่แล้วแต่เมื่อมีการเผาบ้านเผาเมืองคนไทยจะเข่นฆ่ากันเองเกิดม็อบชนม็อบ
อืม อืมอืม
ก็เข้าใจ ทำนองนั้นเลยฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าคะแนนคุณ ชัชชาติเนี่ยปฏิเสธไม่ออกนะ จากที่คุณชัชชาติก็พูดในโค้งสุดท้ายเหมือนกันว่าใช่ไหม
มันไม่ใช่ชัยชนะ
ปีห้าเจ็ดอ่ะปีห้าเจ็ดก็ถูกจับอ่ะ
มันคือ ใช่
ใช่ป่ะ
มันคือคำสั่งประชาชนเนี่ยผมว่ามีความหมายว่าเฮ้ย นี่คือเสียงของประชาชนอ่ะมันสะท้อนอยู่แล้วแล้วคุณก็ไปจัดวันเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพอดี
ตบหน้าตัวเองอ่ะ
เพราะเขา บางคนเขามองว่าต้องการกลบกระแส ก็คือเอาเอาเลือกตั้งมากลบกระแสรัฐประหารครบรอบไง
ที่ไหนได้ ฉลองแปดปีเลย
อ่านะฮะ เออเดี๋ยวก่อนนะฮะมันมีข่าวคืบหน้านิดหนึ่งกรณีเรื่องของแท็กซี่ที่ไม่รับอาจารย์ชัชชาติเนี่ยมีคนเขาออกมาบอกว่าเดี๋ยวต้องขอชี้แจงประเด็นนี้หน่อยนะครับ เขาบอกว่าเคสที่กำลังพูดถึงเรื่องแท็กซี่ที่ไม่รับคุณชัชชาติเนี่ยใจเย็นๆแล้วลองอ่านของเขาก่อนเนี่ยนะฮะ คือเขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยคือพ่อของเราเองอ๋อคนที่ออกมาโพสต์ใน Twitter เนี่ยบอกว่าคือแท็กซี่คือพ่อเราเองพ่อไม่ได้ปฏิเสธแต่พ่อมารอผู้โดยสารที่เขาเรียก Grab ไว้ ไม่ได้ส่งรถไม่ได้แก๊สหมดเพราะพ่อเติมแก๊สเก่งแต่พ่อเข้าใจผิดคิดว่าคนที่เดินมาคือลูกค้าที่เรียกไว้เลยปลดล็อกประตูให้ขึ้นแต่พอขึ้นมาเป็นท่านชัชชาติพ่อก็บอกว่าจะไปสวนลุมแกเลยบอกว่าแกไปไม่ได้เพราะแกรอลูกค้า Grab ขออภัยคุณชัชชาติบอกจะไปสวนลุมแต่แกบอกว่าแกไปไม่ได้เพราะแกรอลูกค้า Grab แล้วก็ขอโทษไปพ่อไม่ได้เป็นสลิ่มคือมีหลายเพจเอาไปลงแล้วด่าแก แกเล่นโซเชียลมีเดียไม่เป็นจากที่ตอนแรกๆขำๆกันอยู่แต่พอมีคนด่าแรงขึ้นพ่อเริ่มเครียดนะฮะก็เลยขอชี้แจงไว้ในที่นี้โอเคอย่างนี้เข้าใจนะอันนี้เราเข้าใจ
อืม ครับครับ ก็มันก็มีเหตุผลแต่ว่าโดยภาพใหญ่เนี่ย คนที่เอามาเนี่ยนะฮะคงไม่ได้เจตนา
เขาขำ
จะเป็นสลงสลิมหรอกแต่ก็คือมันก็สะท้อนว่ากทมมีปัญหาเรื่องแท็กซี่จริงๆ
เขาขำ
เรื่องแท็กซี่ครับ
อืม
ครับก็คือภาพนี้คือคลิปนี้เนี่ยฮะที่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่สรุปก็คือเขารอลูกค้าของเขาอยู่เนี่ยนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องของเอ่อที่สำนักงานอัยการสูงสุดฮะทนายความยื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุดขอให้ตำรวจเรียกพยานสอบเพิ่มคดีคุณทันตะวัน ผู้ต้องหามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะ คือกรณีที่คุณทันตะวันตอนนี้อดข้าวสู้กี่เป็นเดือนเนี่ยพี่น่าจะเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม
เดือนหนึ่งแล้วครับ
คือ
ฮะ
ขอขอไปยื่นต่ออัยการใช่ไหมฮะ โดยที่มีอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณอิทธิพรแก้วทิพย์มารับหนังสือ คุณกฤษดางเนี่ยบอกว่าเอ่อขอให้ พิจารณา
ครับ
พยานฝ่ายฝ่ายจำเลยคืออาจารย์ชันวิทย์นะฮะ
อืม
อาจารย์พนัสแล้วก็อาจารย์รณกรบุญมีเนี่ยก็คือแบบเอ่อ มันเป็นการดูหมิ่นหรือเปล่าอาจารย์ชันวิทย์ในในเชิงประเพณีปฏิบัติ
ครับ คือเป็นพยานฝ่ายผู้ต้องหา
อ่าแล้วก็ อาจารย์พนัสในแง่ของไม่เป็นความผิดตามกฎหมายและเป็นเจตนารมณ์ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็อาจารย์รณกรเนี่ยว่าเป็นเรื่องแบบไม่ได้เป็นความผิดหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็คือหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ตำรวจเนี่ย ดึง ขอฝากขังมาตั้งทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดวัน
เกือบเจ็ดผลัดแล้ว
เจ็ดผลัดแล้วก็ไม่ยอมแบบ
แล้วก็ไม่ยอมสอบ
คอยยื้ออยู่ตลอดอ่ะ
ใช่สอบแต่พยานฝ่าย ฟ้อง
โจทย์อ่า
ฝ่ายโจทก์ยังไม่เรียกว่าโจทก์ด้วยฝ่ายผู้ฟ้องอ่ะแต่ยังไม่ได้สอบพยานฝ่ายผู้ต้องหา
ครับ ผู้ต้องหา
แล้วก็ยื้อตลอดคือยื้อจนกระทั่งไอ้ผลัดไปเรื่อยๆผลัดมาเรื่อยๆแล้วศาลก็ไม่ให้ประกัน
อืม
ผลัดฝากขังมาเรื่อยๆ แต่อันนี้ก็คือตำรวจเองก็ยอมรับว่า ตะวันเขาไม่ได้คิดจะหลบหนีแล้วก็บอกว่าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
ครับซึ่งซึ่งอันนี้ตำตำรวจยอมรับมาตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนตั้งแต่
ซึ่งอันเนี้ย ใช่
ครับ
ต้นแล้วแต่ศาล
ตั้งแต่ต้นแล้วแต่ศาลไม่ให้ประกัน
อันนี้เป็นวินิจฉัยของศาลเลย
ทั้งที่ โดยกฎหมายเนี่ยโดยปวิอาญาเนี่ยก็คือถ้าจะไม่ให้ประกันมีสองเรื่องเท่านั้นแหละ
ครับ
คือคุณจะหลบหนีหรือว่าจะไป
ครับแต่ว่าวัน
ยุ่งเกี่ยวพยานหลักฐาน
ล่าสุดคือศาลบอกว่าจะขอดูอีกห้าวันใช่ไหมมันก็จะครบผัดพอดีอ่ะครบเจ็ดผัดอ่ะ
ครับ ครับ
ต้องรอดูว่าจะได้ประกันวันสองวันนี้หรือเปล่า
วันสองวันนี้หรือเปล่านะครับ
ฮะ
คือ คุณกฤษดางยังโพสต์อีกเรื่องหนึ่งบอกว่า พอดีไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้แล้วแต่พออ่านข้อมูลที่เรือนจำชี้แจงเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของตะวันว่ามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่าง สิ่งที่เรือนจำแถลงนั้นจะจริงหรือเท็จเป็นเรื่องที่กาลเวลาพิสูจน์ว่าใครโกหก นะฮะแล้วก็ วันนี้เนี่ยเมื่อวานหมายถึงเมื่อวานเนี่ยทนายความที่เยี่ยมตะวันบอกว่าหลังจากอดอาหารมาสามสิบกว่าวันเธอมีอาการทรุดหนักลงมาก อาจจะยังแข็งแรงสดใสร่างกายสมบูรณ์อย่างที่เรือนจำแถลงก็ได้แต่นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญมากไปกว่าเหตุผลที่อดอาหารทำไม เออ ผมเข้าใจเอ่อเราคุยกันเป็นงานส่วนตัวจนผมเข้าใจเธอในขณะที่ผู้พิพากษาอัยการตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะดูแคลนเธอว่า อดอาหารเพื่ออยากได้อยากได้ประกัน คือเหมือนกับเอ่ออยากได้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเอ่อกฎหมายไม่เคารพกฎหมายอยากได้สิทธิประกันแต่ผมอยากบอกว่าคุณเข้าใจผิด
ครับ
ตะวันอดอาหารทรมานร่างกายเพราะเธอเชื่อว่าสิ่งที่ผู้พิพากษามองว่าเธอเป็นคนผิดแล้วเอาเธอไปกักขังไว้ แล้วคิดว่าจะสามารถทำให้เธอยอมจำนนได้นั้นเธอจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ผู้พิพากษาตำรวจและอัยการต่างหากที่คิดผิดเธอไม่ต้องการอดอาหารเพื่อต้องการให้รับให้ตัวเองได้ประกันตัว
อืม
แต่ต้องการให้โลกเห็นว่าสิ่งที่ผู้พิพากษาอัยการและตำรวจทำต่อเธอนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม การต่อสู้ของตะวันอาจจะเป็นดูว้าเหวและโดดเดี่ยวแต่เป็นความจริงที่เด็กสาวอายุ ยี่สิบ ปี ยอมทรมานตัวเองเพื่อพิสูจน์ความถูกต้อง
ครับแล้วตอน
มันก็คล้ายกับกรณีของเด็กสาวที่ถูกนาซีสังหารเพียงเพราะต้องการต่อต้านเผด็จการ ซึ่งอาจจะดูโดดเดี่ยวและว้าเหว
ครับคุณกฤษ
แต่วันหนึ่งโลกจะรู้ว่าสิ่งที่ตะวันและคนและคนที่กล่าวถึงนั้นได้ทำคือรู้มาอันยิ่งใหญ่นะครับ ยืนยันว่าทำนี่ไม่ใช่เพื่อเสรีภาพตัวเองแต่ทำเพื่อเสรีภาพของคนอื่น
ครับครับ
แล้วก็ลงท้ายบอกว่า ถ้าเธอต้องเสียสละไปในการต่อสู้ครั้งนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสียใจ
อืมนี่คือเคสของคุณทันตะวันนะครับเอ่อพี่ชูวัฒน์เมื่อกี้ฮะ
ก็ถ้าคิดว่า เขาเป็นอะไรขึ้นมาผมก็คิดว่ามันก็ มันเหมือนกับโอ้คุณอาจจะคิดว่าไม่การเมืองไม่กระเทือนหรอกมันไม่ได้มีผลอะไรหรอก แต่ผมคิดว่ามันมันจะจารึกไว้นะสิ่งที่ สิ่งที่เขาทำหรือไม่แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรต่างสิ่งที่ทำไว้นี่มันจารึกไว้ว่าอำนาจที่มันเป็นอยู่นี่มันเป็นอย่างไร
อืม อืม
แล้วมันจะแบบว่า คุณอย่าคิดว่านาซีมันพังทลายแบบมันวันหนึ่งมันก็พังทลายเหมือนกันแบบที่นั้น
อืมกับความที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างนี้
แล้วแล้วนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องจารึกในระดับโครงสร้างนะฮะว่าว่าฝ่ายตุลาการได้กระทำอะไรไปแล้วทำให้เกิดการสูญเสียหรือทำให้เป็นบาดแผลของสังคมไทยมันจารึกไว้ชั่วนิรันดร์เนี่ยงานนี้มันไปถึงระดับบุคคลด้วยใครกระทำอะไรต่างๆอย่าคิดว่าจะปิดชื่อได้
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ฮะมันจะทำให้เป็นบาดแผลของฝ่ายตุลาการ
อืม
ไปนานทีเดียว
อืมอืม
คือ เอาง่ายๆผมคิดว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงเนี้ย อืมศาลไม่ค่อยกล้าเอาผิดใครฐานละเมิดอำนาจศาลเท่าไหร่นะ <laughs> มันแปลว่าอะไร
ครับ
แปลว่าตัวเองก็ คล้ายๆกับว่าพูดไม่ออก
อืม
ครับอ่ะ
คือกรณีตะวันมันสะเทือนใจมากขึ้นทุกวันเพราะว่าอดอาหารมานานมากแล้ว
แล้วคุณตะวันไม่ไม่ใช่คนเดียวที่อดอาหารยังมีอีกอีกหลาย
มีเก็ตด้วยครับ
มีมีด้วยมีเกตด้วยฮะ
มีมีอีกนะแต่ว่า
ครับ
แต่ว่ามาอดทีหลังอดทีหลัง
แค่ยังไม่ได้มาเป็นข่าวในนี้ ครับ
ฮะ
โอทิเก็ตจะโอทีหลังกว่า
นะฮะ ครับอีกเรื่องหนึ่งครับพี่ถึงพิชวัตรครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของกฎหมาย ควบคุมการรวมกลุ่มประชาชน ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพเนี่ยมีประชาชนไปที่หน้าองค์กรสหประชาชาติเนี่ยนะฮะแล้วก็มีตำรวจประชาชนมีตำรวจเนี่ยเข้ามา โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กีดขวางอ่ะแล้วก็เข้ามารวบนะฮะ ก็ทำให้ทางด้านของกลุ่มขบวนการต่อต้านร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนนั้นนะเขาก็เขาก็โดนกระทบกระทั่งนะครับทำให้ผู้สื่อข่าวรายงานนะฮะแปดนาฬิกาวันนี้เนี่ยผู้ชุมนุมตั้งขบวนฝั่งการจราจรถนนราชดำเนินใช่ไหมฮะแล้วก็ คิดว่าจะไปที่ทำเนียบใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่านะฮะทำให้สถานการณ์เขาบอกว่ามันตึงเครียดนะฮะตำรวจต้องเตือนต้อง คือเตือนอ่ะแล้วก็ ออกมาบอกว่าประมาณว่าห้ามฝ่ารั้วสู่ทำเนียบคือเขาเอารั้วมากั้นเดี๋ยวเราลองลองดูภาพกันหน่อยเนี่ยนะฮะ คือเนี่ยประชาชนกลุ่มนี้เขาก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะจุดประสงค์เขาคือเขาไม่ต้องการให้ไอ้กฎหมายตัวเนี้ย
กฎหมายเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ชื่อกฎหมายควบคุมรวมกลุ่ม
ไอ้ควบคุมการรวมกลุ่มประชาชนเนี่ย มันชื่ออะไรเนี่ยฮะตัวนี้
กฎหมาย เอ็น จี โอ นั่นแหละ
กฎหมาย เอ็น จี โอ
อ่า
อ่า
มันควบคุมตั้งแต่แบบการ
การควบคุมการดำเนินการของ เอ็น จี โอ
อ๋อมันไม่ใช่แบบรวมกลุ่มบนถนนอ่ามันคือการรวมกลุ่มแบบ
การให้ทุนการต่างๆเนี่ย
เอ็น จี โอ โอเค
เออแบบมัน การตรวจสอบการให้ทุนการอะไรต่างๆซึ่งความจริงก็ตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ฮะ
ทุกองค์กรประชาไทยอย่างเงี้ย
มันขึ้นกับมหาดไทยอยู่แล้ว มันขึ้นกับมหาดไทยอยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
มหาดไทยดูได้อยู่แล้ว
ภาษีเขาก็เสียอยู่แล้ว
อืม แล้ว
ฮะ
มันก็แจ้งแล้วถ้าอะไรไม่เสียภาษีก็มีต้องมี
พอยคือ แล้วกฎหมายนี่คืออะไรข้อข้อข้อแตกต่างจากของเดิมที่มีอยู่คือ
มันก็ต้องบอกก่อน
ข้อแตกต่างเขามีตั้งแต่บัญชีภาษีการรวมกลุ่มการจดทะเบียน
ให้มันยากขึ้นเงี้ยฮะ
การให้ทุนสนับสนุนให้มันให้มันยากขึ้นมาให้มันอยู่ภายใต้การดูแลการควบคุมและการอนุมัติของรัฐ
ให้มันยากขึ้น
ฮะฮะอ๋อต้องอนุมัติจากรัฐด้วย
คือมันต้องการที่จะควบคุมองค์กรประเภทแบบนี้แบบเอ่อไอลอ
อันนี้ อืม
ศูนย์ทนายเนี่ยประชาไทยอะไรแบบนี้ที่มันเกี่ยวกับการเมืองแล้วเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพประชาชน
ครับ
แต่เวลามันทำเนี่ย มันไปกระทบ เอ็น จี โอ ทั้งหมด
อืม
เออพวกกปปชอะไรพวกนี้โดนหมด
โดนหมด
เนี่ย มันกระทบ เอ็น จี โอ ทั้งหมดเพราะ เอ็น จี โอ ทั้งหมดนี่ส่วนใหญ่เขาก็รับทุนที่มันมาจากต่างชาติทั้งนั้นแหละ
ฮะฮะ
แต่เราเข้าใจไว้ว่า ไอ้ทุนเนี่ยจริงๆทุนภายในมันก็มีรัฐบาลก็มี
ก็มีแต่ให้
สสสก็มี
เอ็น จี โอภายในไง
อืมอืม
สสสสก็มีแต่ไอ้การให้พวกนี้เนี่ยมันจะถูกบล็อกไว้ด้วยการที่บอกว่าห้ามคุณไปทำอะไรที่มันเป็นการสวนทางกับอำนาจรัฐ
ฮะ อืมอืม
ใช่ป่ะคุณต้องเหมือนกับแบบคุณต้องเป็นช่วยงาน
คุณต้องซัพเออต้อง support อ่ะ
ช่วยงานรัฐบาลช่วยงานกรมพัฒนาชุมชน
ถูก อ่า
กระทรวงมหาดไทยอะไรเงี้ย
<laughs>
คุณต้องไปหาทุนไปขอทุนสนับสนุนจากฝรั่งมาเพื่อมาช่วยกรมพัฒนาชุมชน
แล้วถ้าเห็นแย้งอ่ะ
มันจริงๆแล้วไอ้ไอ้
ตัวช่วยตรวจสอบรัฐบาลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
งาน เอ็น จี โอ ทั้งหมดเนี่ยมันคือการที่
เอาไม่ได้แล้ว
มันคือการตรวจสอบแล้วอะไรต่างๆแล้วก็แบบว่าคล้ายๆว่านำเสนอสิ่งที่แตกต่างจากรัฐ
ฮะ
คุณจะไปให้เขาทำอย่างนั้นได้ไงล่ะ
คือความหมาย เอ็น จี โอ เนี่ยมันคือองค์กรเอกชน
อืม
เพื่อการพัฒนาใช่ไหมหรือองค์กรพัฒนาเอกชนภาคเอกชนคือร่วมกันพัฒนาใช่ไหมพัฒนาโดยใช้แนวคิดของเอกชนหรือพัฒนาคือประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไม่ใช่แค่มีแต่รัฐเท่านั้นหรือว่าองค์กรของรัฐหรืออบตเท่านั้นที่มีสิทธิ์พัฒนาคราวนี้เนี่ยมันกว้างกว่านั้นคือมันเป็นเรื่องของการควบคุมไปถึงระดับการรวมกลุ่มเลยเช่นคุณไปรวมกลุ่มเป็นแม่บ้านสมาคมแม่บ้านเนี่ยเข้าข่ายนี้หมดแล้วฮะ
อืมอืม ฮะ อ่าอ่าไม่แต่รัฐเขากลัวว่าจะมาจะมาจากสื่อต่างชาติหรือจากหน่วยงานต่างชาติ
มัน มันจะควบคุมเรื่องการเมือง มันจะควบคุมไม่ให้เข้ามายุ่งการเมืองไม่ให้เขา
เข้ามายุแยง ให้ประเทศเรามันแตกแยก
ทำนองนั้นแหละ
อ่า
มันมันเป็นวิธีคิดแบบกอรมนแบบทหารอ่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่ง
ซึ่งซึ่ง
ซึ่งจริงๆเนี่ยผมจะพูดว่าเวลา เอ็น จี โอ ทำทั้งหมดมา เอ็น จี โอ ไทยเนี่ยมันประมาณสองศูนย์จริงๆหนึ่งศูนย์สองศูนย์เนี่ยที่ทำกันมาสี่สิบกว่าปีอะ ไอ้สิ่งที่กรมพัฒนาชุมชนหรือไอ้สิ่งที่กระทรวงเอ่อพมอะไรไปทำเนี่ย คือมันมาจากสิ่งที่ เอ็น จี โอ เขาทำแล้วเขาพัฒนามาทั้งนั้นแหละ
เขาทำมาก่อน
อืมอืม
แล้วคุณไปหยิบมาของมาใช้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็แบบอันนี้นะมันมีพอชใช่ป่ะ
แนวคิด พอชก็คือองค์กรของเอกของรัฐนี่แหละ
อืม
อ่าที่อยากให้เป็นองค์การมหาชนไงเป็นอิสระหน่อยแต่ใช้เงินสนับสนุนจากรัฐ
อืม ก็นั่นแหละก็คือมันก็มาจากโครงสร้าง เอ็น จี โอ แล้วมันตั้งสมัยคุณทักษิณ
ใช่ ใช่
ตั้งสมัยไทยรักไทยเพราะไทยรักไทยนี่ก็สนับสนุนมาอย่างเงี้ยใช่ไทยรักไทยมา
เพราะว่าการพัฒนาโดยเอกชนเนี่ยมันมันเจ๋งกว่าพูดง่ายๆเพราะฉะนั้น
มัน คือมันผู้
อืม
ทำยังไงที่เขาจะมีเงินก็รัฐก็เลยตั้งพอชขึ้นมาเป็นหน่วยงานอิสระเป็นองค์การมหาชนแล้วก็ให้เงินสนับสนุนไปทำแบบเอกชน
ผู้เชี่ยวชาญจริงมันรู้จริง อืม ครับครับ
แต่ทำไปทำมาพอชก็กลายเป็นเครื่องมือของรัฐ
ของรัฐไปซะงั้น
อีกแบบหนึ่ง
แล้วเออ
เอา
สัญลักษณ์ง่ายๆคุณรู้ป่ะตอนนี้พอชมีเครื่องแบบเว้ย
<laughs> กลายเป็นข้าราชการแบบหนึ่ง
ใส่เครื่องแบบ
แล้วแล้วตอนนี้พอชพอชนะทำหน้าที่หลักคืออะไรฮะ
ก็ให้ทุนสนับสนุน เอ็น จีโอ
กับเอ็น จี โอ ต่างๆ
คือเอ็น
ใช่
จี โอ หัวลอกกันกิ้งเลยที่พอชมีเครื่องแบบ มันสะท้อนมันสะท้อนคือความการครอบงำของระบบราชการขนาดไหน
ครับครับแต่ว่าวันนี้โอเคกลับมาที่เรื่องนี้ฮะวันนี้เนี่ยคุณเลิกศักดิ์คำคำคงศักดิ์เนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในในในตัวหลักของผู้ชุมนุมเนี่ยก็ตั้งขบวนตั้งแต่แปดโมงใช่ไหมฮะแล้วก็เดินหน้าเนี่ยเพื่อที่จะไปทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าเขาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการประจำการพร้อมแผงเหล็กและลวดหนามหีบเพลงบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์เจรจาขอให้ตัวแทนยื่นหนังสือบริเวณนี้ได้หรือไม่โดยไม่ต้องเคลื่อนขบวน นะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณเลิกศักดิ์เนี่ยนะฮะขออภัยคุณเลิกศักดิ์เนี่ยนะฮะก็กล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงว่าตนยังมาอย่างสันติไม่มีอาวุธต้องการเพียงเรียกร้องให้ยกเลิกพรบการรวมกลุ่มขอให้ตำรวจเปิดรั้วเหล็กที่กั้นไว้เดินทางเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล นะฮะก็สุดท้ายมี
คุณอนุชานาคาสาย
มี คุณอนุชาใช่
มามาเจรจา
อ่าใช่ใช่นะครับ
ก็ยังบอกว่าดูเหมือนจะขอเวลาหนึ่งเดือนอะไรทำนองนั้นแหละยืดไปอ่ะ
ยืดไปแต่ว่าม็อบเนี่ยบอกเลยเป็นม็อบปักหลักนะฮะม็อบที่จะค้างคืนและปักหลัก
ยื้อไป อืม
แล้วเขาจะปักหลักตรงไหนอ่า
ยาวนานและเป็นม็อบที่ ถือว่ารวม เอ็น จี โอ ได้เกือบหมด
ได้เยอะใช่ไหมอ่าเยอะ
ครับ
ครับตรงนั้นตอนนี้คือเขาอยู่กันที่บริเวณไหนน่าจะแถวๆลาดวินิตนะ
หน้ายู เอ็นฮะและไม่รู้ว่าเดินมาที่ทำเนียบหรือยัง
อ่าผม
คงใกล้ทำเนียบอ่ะมาจากยูเอ็นเขาใกล้อยู่อยู่กับทำเนียบครับ
ผมว่าน่าจะใกล้แล้วไอ้ตึกข้างหลังน่าน่าจะเป็นเหมือนเหมือนโรงเรียนลาดวินิตนะฮะครับผมไม่ผิดเนี่ยนะฮะโอเค
อืม ครับอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวจะตั้งอยู่ตรงนั้น
ครับโอเคก็เดี๋ยว Voice Online ของเราเนี่ยนะครับจะรายงานความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับประเด็นนี้นะครับ เอ่อมีมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องเรื่องอลังการสโมสรรัฐสภา อ๋อขอไปผมผมข้ามมานั้นไป
ฮะ ได้ได้เอาดีฮะเรื่องนี้ฮะ
อ่า ผมข้ามนี้ไปผมผมผมรู้สึก
อิจฉาเหรอฮะ
ผมอิจฉาผมพี่ชูเนี่ยไป
ทำไมไว้ก็มีฮะ
พี่ชูไปฟิตเนส
ไว้ก็มีเราก็เดินไปเนี่ยข้างๆเราก็มีฟิตเนส
ตรงไหน อ๋อสงสาร
สนามใหญ่ด้วยสโมสร
ทบ
ถ้าเงินของรัฐเอาเงินภาษีทั้งนั้นอ่ะ
อันอันนั้นอันนั้นของกองกองทัพกองทัพก็ต้อง
เออมันก็เป็นสวัสดิการของวอยได้
อ่า
อืม
เคลมเลย
นี่ นี่คุณจะไปเคลมในทบเลยเดี๋ยวเขามาเคลมไว้ เดี๋ยวจะไม่มีที่อ่านเออแต่ว่าโอเคที่รัฐสภาคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะคุณพีรศักดิ์พอจิตสวเนี่ยในฐานะของประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมโอ้ยยาวเหลือเกินนันทนาการวุฒิสภาพร้อมคณะ เขาพานักข่าวเนี่ยไปเดินดูพื้นที่ ของสโมสรรัฐสภาเนี่ย Parliamentary Club เนี่ยนะฮะ
มีทั้งห้องสปาห้องลีลาศ ห้องซ้อมร้องเพลงห้องนวดแผนโบราณห้องนวดฝ่าเท้าห้องตีกอล์ฟอ่ะ มีด้วยเหรอ
ใช่ใช่
มีมี
ห้องพัดกอล์ฟอ่ะ
ความไฮโซคือมีห้องตีกอล์ฟ
ก็ซ้อมกอล์ฟใช่
ซ้อมกอล์ฟ โอ้ยโซนพักคอยที่หรูหราฟิตเนสโรงยิมลู่วิ่งอันนี้คืออะไรฮะ ผู้แทนปวงชนชาวไทยเหรอ
ก็ประชุมแล้วมันเครียด
กิจกรรมดนตรีลีลาศอ่ะ
ก็มันเป็นคลับไงเป็นห้อง
อ่า
อะไรอ่ะสันทนาการ
ครับมันก็ต้องมีให้คลายเครียดพี่ถึก
อืม เออทีนี้ปรากฏว่า ครูหยุยเลยแกล้งทำเป็นตกใจเหรอ
ฮะ
ประธานอนุสันทนาการบอกว่า ไม่รู้มาก่อนว่าจะมีห้องสันทนาการมากมายขนาดนี้ ไม่ใช่ความต้องการสสสวนะ เป็นเรื่องการออกแบบก่อสร้างที่มีอยู่ในแบบก่อนหน้านี้ต้องไปถามคนออกแบบว่าทำมีทำไมอ่ะ
อ้าว อ้าว
อืม แล้วสโมสรสภายังไม่ส่งมอบให้ใช้พื้นที่ส่งมอบเมื่อไหร่ก็อยู่สำนักงานเลขาที่จะรับมอบการส่งพื้นที่ให้ผู้รับเหมา ถ้าอะไรใช้ประโยชน์ก็เปิดงานใช้งานเป็นบางส่วนก่อนได้สวจะรับผิดชอบเฉพาะโรงยิมและลู่วิ่ง ห้องที่เหลือนี่เป็น ความรับผิดชอบของเลขาสภาผู้แทนโยนให้พวกสสไป
อ้าว ไปโยนให้กับเนี่ยพวกที่มาจากการเลือก
ไอ้พวกสสบ้านใหญ่
มาจากการเลือกตั้งไป
ตั้งใช่ไหม
ไอ้พวกสสบ้านใหญ่ มีตังค์มันอยากพัดกอล์ฟกัน
พอยก็คือประชาชนเนี่ยเขาก็เลยตอบมาตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
มีด้วย
มันมีความจำเป็นขนาดไหน แล้วงบประมาณเนี่ยจะใช้อยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีผมไม่มั่นใจว่ามีการเปิดเผยมาหรือยังนะครับ
ก็มันมีความจำเป็นขนาดไหนแล้วจำเป็นขนาดไหนต้องเอาวัดเอาศาลาวัดไปขึ้นไปอยู่บนหลังคาสภาใช่ปะ
ก็มันอยู่ในระดับ
เขาเขาดีไซน์อะไรเขาดีไซน์ เขาดี เขาดีไซน์ให้สวยพี่ถึกมันเป็นสัญลักษณ์
ไม่ใช่มันเป็นสัญลักษณ์ของการครอบงำ
นรกสวรรค์
ใช่ใช่ใช่โอ
ประชาธิปไตย
ใช่
เคตามตามที่เขาตามที่เขาจุดประสงค์ที่เขาดีไซน์ไว้
มัน อันนั้นมันผ่านมานานแล้วเราก็วิจารณ์ไม่ได้แล้วเพราะถ้าลื้อมันก็ภาษีเราอีกเหมือนกัน
ครับ <laughs>
แต่ว่าคลับเนี่ยมันก็แล้วแต่มุมมองอะฮะถ้ามันฟุ่มเฟือยเกินฐานะของประชาชนมันก็ดูไม่ดีแต่ถามว่ากิจกรรมสันทนาการมีไว้เนี่ยมันเป็นเครื่องมืออะไรมันไม่ได้มีเครื่องมือแบบเพื่อประกาศศักดิ์สถานะยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ใช่นะฮะ
ครับ ครับ อืม อืม
มันต้องเป็นเครื่องมือสำหรับการทำให้คุณทำงานร่วมกันได้ดีเช่น
อืม
พบปะสังสรรค์กันระหว่างต่างพรรคเวลาคุณเล่นกีฬากันอย่างน้อยเวลาคุณทะเลาะกันคุณก็ไม่ทะเลาะกันเอาเป็นเอาตาย
ครับ
อะไรเงี้ยมันเป็นกระบวนการสันทนาเป็น group process เวลาคนคนทำงานร่วมกันมันก็จะมีคลับแบบนี้ใช่ไหมบริษัทใหญ่ๆมันก็จะมีแต่ปัญหาคือ
ใช่ อ่า
เกินหน้าเกินตาประชาชนไปหรือเปล่า
หรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งกับช่วงเวลานี้ที่ประชาชนตัดกลับมาภาพประชาชนจำนวนมากยังบอกว่า
คือมันมีบางห้องอ่ะมันพอได้อ่ะ
ค่า ใช้จ่ายสูงมาก
มีถึงขนาดนี้เนี่ย
รายได้น้อยมากนะครับ ปิดท้ายสั้นๆตรงนี้นิดนึงประเทศไทยเราตอนนี้เขาบอกว่าจากอยู่ในกลุ่มต่ำสุดนะยืนยันว่าเศรษฐกิจอยู่ช่วงฟื้นฟูอย่างช้าๆไม่ถือว่าชะลอหวังว่าไตรมาสที่สองและที่สามนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยเรายังไม่ดีนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ WakeUpThailand ประจำวันนี้นะครับเราสามคนลาไปก่อนอย่าลืมรายการตาสว่างต่อจากนี้สวัสดีครับ
Your Daily Dose Smart Bottle Recover.